สามูและบ่าวคุณนั่นเองโดสบายดีจ้าวเนาะมนี่เฮาสามูและบ่าวคุณอ้าตาตาตึงตาตึงตาเส้นทางมหาศาลก็จะพาทุกคนมาเบิ้งมาเบิ้งหรือมาเอาเนาะมาเอาเครื่องพาคลองคุณยายจากพังไทยนั่นเองเขาลาบลาพูดให้อันอันนนนึงเนาะเป็นเครื่องของอานูนนึงสุดหลายไปครับ็นเบิ้งกันเลยเบิ้งเส้นทางมัน คนคือจีอันโดนเห็นนันเบาคุณเนาะไงเพว่าเบาคุณว่ได้ออกคลิปด้นดนแล้วเนทุกคนเนาะตาตาก็จะรอคือเก่ากว่าซันที่จะมีลูกนึงแบบป่ามาสัตน์ความจริงว่าคุณมึ่งพูดเป็นยังหลอะแต่เมื่อวันงานซาโมนี่เนาะวันจิงามที่ได้คุณเอาทากคนนี่โอ้ตั้งแต่ จะเป็นเส้นทางเขาในเมืองเฮาก็จะคลิครลื้อหน้อยนึงเนาะเมืองนี่ก็จะเหม็นห้องหมอเนาะส่วนยาเปนึงก็เหม็นห้านสัตของภาษาส่วนฮาส่วนอีกเมืองนี้ก็จะเป็นตลาดเนาะจาหฮากันมาเห็นไหมเอาตอนนี้ฮาก็เข้ามาหันในเมืองแล้วก็จะหนอนวันที่ฮาจะมาหับเอาเครื่องแล้วนะั้นี่ตัวมีรถอยู่ทางนานีน่ก็จะเปม็นวันเฮาวหับเอาเครื่องนั่นเนองเนาะทุกคน จริงๆนำคนเบาคนได้มาหมดคนเดรกัะมาหัววันที่เราจะมาเอาเขื่องแล้วนั่นเองส่วนผู้ชายสิหนูเขื่องสีรัมนี่ก็จะเหม็นพนักงานเนาะพลังงานนั่นวอนเฮาอันมาครับเอาเขื่องนั่นเองเขาจะก็จะสแกนกดกาเขื่องเอาเป็นทีเรื่อยเรื่อยเราก็จะได้จึงจะได้เอาเขื่องเนาะตอนนี้เราก็อยู่นี่แล้ว เดอด้าก็ร้อยเรียบร้อยแล้วครับรคุณยายครับได้ของเป็นที่เรียบร้อยแล้วปไปไปให้นั่นไะด้จิสูยังกับเดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านกันเด้อแม่มึงคุณแม่ซื้อ,อยังกับตัวบ้านนะ้นไปแบบไหมาจื้อญญยากันยุ่งวันจะไปวันทอง่อเออโอ้อันนี้จะแมนฮั่นซับสินค้าของอันไทยบานไปะสะเซอร์หาเนาะไปพาไปเลาะเบิ่งดู

nhưng đến có ở đông đến do youtube à quân, à, à, ơi, mà mục đích hạc có đời dạy nhanh chân dạy dạy nhanh chân dạy dạy nhanh chân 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 dạy อุดยาหุนยุงอออกอยอะโมเมนต์กบอาาเลยมเธออแมพลูกเลยไหมตัวสีสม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 เออตัวเธออาโอเคอันนี้ขาอเบอร์เอชม่ละเออตัวนี้แหละเอ๊ะจะลูกฮะจลก่เขาบอกนะเห็นปะ อ่าอ่าจ,จะพารีแหละหรือว่าจะคือว่าจอบอยูน่นะยังเลืองน,นองานแต่ราหาจะถืออยู่ราคาเท่าไรใ,ใครดู

จัดไปจัดไปมือนี้สามแสนเบาเบาไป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 เกิบเผาอยู่ทางไหนู้บาวเก็บดิไซเก็บดิไซโอ้ทงขีอันนนึงนี่คือแฟงแท้เผาก็จะมาเลยรถ ของคุณฝอนั่นเองยังบแมเอลรถของนามโกุลเถอะมามมกุลก,กำลังงานเก็บตังหางเงินอยู่เนาะแล้วเขาจะซื้อรถอีเตนจโอเคทุกคนเดี๋ยวบอกคุณจะพาทุกคนไปเบิ่ง<ะ>เพื่อนบอกคุณเนาะที่แปลงมากัดโดนเติมหรอกมือว่าน,นี่มาจาม้างคนคุดคุ้มห่องหน่ยังหมดทันแล้วเนี่ยเดี๋ยวืัอนี้เขาจะเข้ามาเอา เอ็มลอยแวะมาให้คนงานเนาะอ่าที่จอดรถยากมากแดดก็ร้อนอ่าตอนนีห,หัวหวัดแล้วเนาะเข้าไปน้อยนึงกับจิโอมากเลวเนาะเดี๋ยวะแม่แดดฮอนอีหยางหากระปะอันนึงไวน้นำกับคุณปู่เดี๋ยวคุณปู่ก็งอแงเดี๋ยวคุณปู่ก็งอแงตามคุณหลาน ไปตอนนี้เ่าก็หัดน,น,น้าเฮือนเ่านี่ล้วนะน้องยำไรจังจงเิเลยียนเลยน้าเฮือนเฮานี้ก็เ่เกินปีนี้ทุกคนปีหน้าเลยอยู่แน่นอนจะไปแน่นโอเคทุกคนไปหลังจากที่ห่างหายกันโดน,นบอกคุณก็บโม่อยเดทไทยทำคลิปให้ทุกคนได้เห็นกันหะนะก็เป็นจังได้ก็เขาขอบใจเนาะสำหรับความคิดหอดคิด,คดถึงและความห่วงใยที่มีให้ตลอดเดี๋ยวเดี๋ยวเาไปเบิง่งเฮาเบิง่งเฮือนเอาไปบ,บอกคุณสื่อเอ็มล่อมาต่อคนงานเขา

สป,ประมาณสองเมตรเสาหรือสามสิบเนีนน่ยเนาะพอหมูเคโตก็จ้าหลุมอีกอันนี้ทอนำ้ำอันนี้ทอน้ำปลาปลาเขาโอ้ฉันหาก็ง่ายที่สุดบ่กเขาทอน้ำปลาปลาร,รับตักต่อักต่อออกอีกอันนี้จะเป็นบรรยากาศทางหลังของเฮาเนาะทางหลังเฮือนก็นจะประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นห้องแถวที่เขาจับ เห็ดหองแถวเนาะทางหลังเฮือนเอาอันนั้นก็จะเป็นเพื่อนของข้าเจ้ายูที่บอกนี่เก็ยังจะยังดินกว่าหลายซัมนี่เนาะนี่จะเป็นค้างเฮือนไปเบิ่งในเฮือนจิวอันนี้จะเป็นเฮือนคั่วนั่นเองเข้าเจ้ากำลังขุดห้องน้ำอยู่ยเนาะห้องน้ำโอ้ ทางข่าทางออกเ้ทางือนทางก็จะมีสองหงเนาะอันนี้ก็จะแมนหงอีของหนึ่งหงนี้ก็จะแมนสามคุณซีหนึ่ก็จะแมนคุณซีเนาะหงตัวนี้ก็4ีคุนซีกคน นี um ่นี่ก็จะเป็นท่านอกนั่นเองทางก็จะเห็ดทานเนาะทุกคนเนาะท่านอกของค่ะทางนาให้ก็จะแม่นันท่านของจีนติ่บอกนาจะทุกคนนั่นจะเป็นท่านของขันขุนจีนเนาะเขาจะมาลงทุนเนาะ ทางนาในทางนี้ก็จะเป็นวันฟักอีกสองในทางนี้ก็จะเป็นทางยางวันฟักนั่นเองไงอ้าทุกคนก็จะประมาณนี้มาเบิงเฮือนของอ่าสบายดีอีกข้างเนาะก็จะประมาณนี้มาเบิงเฮือนของอ่าไม่โมกุลและสามโมสามโมคือคีฬายใช่ป่ะเปลี่ยนแจงนาเลยทุกคนคีฬามาเลยชุดโชื้มากเลย โอเคทุกคนกล้ามาฮอนเฮือนหอลับเบิงน้ำตาน้ำตาลูกผู้ชายหายให้ยังลูโน่นึงหายให้ยังลูกอยู่น้ำปูหมากอะ่ะหืมในเต็นท์ในความก็มักอีกนึงหายหาหาให้ยังลูโน่นึงหายให้ยังยี่โพยเมย์ไปเอาเครื่องในหลูก นี่พ่อแม่ไปเอาเครื่องของโน่นหนึ่งนี่คุณยายอยู่ไทยฝากมาให้โน่นหนึ่งนี่เดี๋ยวมาเปิดเบื้องเครื่องของโน่นหนึ่งนะนเอา้าให้แม่ให้กินนมก่อน,นแลับพึ่งหนึ่งอารมณ์ดีแล้วค่อยเบื้องเครื่องเนาะทางล่างหมดหลานะเบื้องแม่ทุกคนสวัสดีชโลกฉันคิดถึงคุณจริงเลยน้ำตาไหลเป็นสายน้ำตาไหลเป็นชัว่ว

รอนหนังแต่คุณแา่อันโนนยังหนังไบเทือพยายามรู้ลับต่อไปไปเบิร์นเคอร์มาอืมอ่ะหัวฟอมันกอมลูกทุกคนทำมารุ่นเนืองว่าฟอมันจะสามารถกอมลูกมันบ่ามันจะสามารถกอมอันโนนนึงได้จักนาทีเนาะภายในจกักอ่าที่ น,นี่ไงอันหอมใจอากันแดดเวลาอันนึงอันเออตอไปนี่ถ้าไปอินไปเที่ยวก็ต้องเอาลอดตัวนี้เลยเบาโฟฟาสะดวกเมือนบอกไว้มุกคนเบา <ขอ S 2> หรอดีของตัวนี้เนาะราคาประมาณอะไรพันปลายพันปลายถือว่าเหมาะสมในการใส่งานถึงเวลาเราออกไปนอกเป็นยังเราแบบพกพ้าสะดวกแล้วมัน มันสามารถพับเก็บเข่าได้ง่ายน,นะเวลาเขาเอาเศษร,รถเศษยังไปแล้วก็พับออกอง,งา่ายพับเข่าขออกง,ง่ายแล้วราคาก็พอดีเบาๆเนาะแล้วก็มันคักลายทุกว,วันนี้คือแนบานพอคุณแกะต่อไปนี่สมมติจะแกะเบืวว้องบนอโนอะไรอย่างอีกเน,นาะแทนนี่ไงที่มีความความนี้อย่างเนี่อุ้ยรองเทา้า <c oughs> เอันาหักซึดถ่ายแล้วคุณใหญ่มาอย่างนั้นโนูน,นึงใส่บ,บายส่บายยู่ลองเบิ่งโอ้ตีนมันใหญ่เลยโนูนึนงนะโอ้คุณสูบุงกองมาขึ้นหาหักเถอะเออ,องมันหนะหักซึดส่วงขู่คือการใชืนอในคำติงตีคุณใหญนี่โอ้ตัวนี้เบาตัวนี้เบาขักหรือทอกันมั้งโอ้ทอกันเนาะโนูนึนงยางบา่ได้โน้หนูหนึงเลยสบ,บายแต่ตัวน,นี้ใส่บายคือ โมไซห้มันเบิ่งดูมันหลับอยู่มัน,มนกระตื้นตไปแนะน,น,น่ะเดี๋ยวเรากระตื้นตปลจะใจจังเลยว่าไปตัองใจเดี๋ยวมันตื่นเดี๋ยวมัน,ต,นตื่นเราคอยไซห้เบิง่งตื่นเราคอยถ่ายให้เบิงนะ่งเนอคุณยายเนอะร์นะครับ แอ,อ่อัน,นหน่อยน่อยทีอันนี้คักสุดพับกูง่ายโอ้คือหลายแท้ แม่อันแม่โมนี่บุลัยซื้อเืนเลยเลยวันนี้โอ้โ,อโดยอันนีงงงง้ก็จะเหมนโซงนอกจากคนเนาะโอ้งามหลายสีสันงามหลายเบ่งมีแต่สีงาม,ามงาม,งามข่าวกับอันนนนึงเลยตัวนี้คนข้างจะใหญ่เนานะประมาณในปีหนึ่งคนแหลกขอจึงนุงได้ตัวสีเหลืองนี่ก็คือกันได้มาเป็นสุดเป็นสุดเลย ส่วนตัวสีแดงนี่สมมวบาน่าจะอนุ่งพอดีกับอันอนหนึ่งตอนนี้เนาะเพราะว่าอันอนหนึ่งตอนนี้หากระดาอยันสีเดือนไปอ,อ่มันนี่ก็ค่มหอมหาเดือนเนาะกับพอดีหนุงได้อันสุดสีเดงกับสีแดงน,นี่มีแต่สุดงามทุกคนอืคุณยายนี่ก็สร้างเรืองสางเนาะต่อไปนี่ก็จะเม็ด ปลาหมึกคุณยายพักปลาหมึกมาห่าวร้อนึงเนาะไปโลอนึงตามสซลม์แบบร้อนนึงกันหลายๆอย่างเลยได้เอ,อได้ครับเครื่องละเด้อคุณยายล่ะกับพ่อแม่พี่น้องเนาะพี่น้องรุ่งฟ้าน่ะอาเอฟซีทั้งหลายที่อ่าให้ความเมตตาสงสารแล้วก็ให้ความเอ็นดูความหักความแพงเนาะต่อกับบ่าวคุณล่ะแซโมแล้วก็น้องโน่นนึ่งเนาะที่ได้เข้ามาเบิ่งมาติดตามมากดไลค์ให้กำลังใจแล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือขอบใจทุกคนเนาะที่บทิมบปาก,กันคอยซัสพอร์ตมาโดยตลอดแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจคุณยายมาหลายๆเด้อคุณยายเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งเป็นโฮมพปรโฮมไซเฮดลูกเต่าเราก็ตัดหลอดทอดต่อไปเนาะมีโอกาสก็มาเที่ยวเล่าเดี๋ยวจะพานนนึงไปไปหับหรือว่าไปเที่ยวหาอยู่เสียงเสียงคองหรือเสียงแสนเนาะ คุณยายจะมาเชียรเสียงคองหรือเสียงลายนันเองขันอยู่เสียงลายเขาไปก็ได้มันไกลเืยนี่เดี๋ยวโนนหนึ่งตื่นเราค่อยให้อันนี้คลิปหนาเนาะเราค่อยที่ให้โนหน,น,น,โนหนึง่งค <c oughs> ีนั่งยั่งนั่งบุตรชายเธอดอกโนนหนึ่งคอนเขาลอยเขาลอยไปอตอนนี้สโมูกพักขอขอบใจกับคุณยายหลายๆและเอฟซีทุกคนที่สนับสนุนสมโมเลยบาคุณมาโดยตลอดเนาะพันยนถึงสามูเลย์บาคุณยังบุกอัน บุท่านเลยอลงคลิปปัญหาแต่ก็ยังทุกคนก็ยังงั้นติดตาม s า m o a มาตลอดเนาะอ่าในนึงอันหาหานู้นนึ่งงานห่าวเยอะคือหน่อยนึง s า m o a ก็จะพาทุกคนเลาะเทียวคือเกาวไว้เนาะไปพาทุกคนไปติดตามกันไปยาวๆเลยแต่อไปนี้ s า m o a ก็กลับเข้ามาสบายดีขอขอบใจเลยล่ะ